ลูกสะใภ้ดีเด่น นุ่น วรนุช ฉลองวันเกิดคุณพ่อสามี รวมตัวพร้อมหน้าพร้อมตา เป็นโมเมนต์ที่มีความน่ารักมาก ล่าสุดนางเอกสาวนุ่น วรนุช ก็ได้โพสต์บรรยายบรรยากาศความน่ารัก เมื่อไปร่วมเลี้ยง เฉลิมฉลองวันเกิด ให้กับคุณสันติ ภิรมย์ภักดี ซึ่งเป็นคุณพ่อของหนุ่มต๊อด ซึ่งมีอายุครบ 78 ปี ในวันที่ 29 มิถุนายนนี้ และนอกจากนี้ทางด้านลูกสะใภ้คนสวยอย่างนุ่น วรนุช ก็ได้เขียนข้อความสั้นๆถึงคุณพ่อสามีเอาไว้ด้วยว่า สุขสันต์วันเกิดค่ะคุณพ่อ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่า ครอบครัวนั้นใหญ่และก็น่ารักกันทุกคนเลยค่ะ ดูอบอุ่นมาก ลูกสะใภ้อย่างคุณนุ่น วรนุชก็น่ารักที่สุด วันเกิดปีนี้ขอให้คุณพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและเข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ